ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำที่แขวนหมวกเชื่อมมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะต้องทำการซื้อเออเหล็กแขวนมานะครับผมแต่ว่าเหล็กแขวนกันเนี่ยครับมันมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ช่วงที่จะแขวนนะครับค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ผมก็จะทำการดัดนะครับ ผมเพื่อให้ปลายนะครับมันอ้าออกสักนิดนึงนะครับ ผมเพื่อที่จะทำการเออใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมอันนี้ก็ทำการดัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมก็จะมาทำการนะครับเช็คระยะนะครับผมเช็คระยะไม้นะครับผมเพื่อที่จะทำการเจาะรูนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็จะต้องเช็คระยะให้ดีนะครับว่าเราต้องการระยะประมาณเท่าไหร่นะครับผมต่อมานะครับก็จะอยู่ในส่วนของการเจาะรูนะครับผมผมก็จะเลือกดอกนะครับที่มีขนาดเล็กกว่าตัวที่แขวนที่ผมซื้อมานะครับลักษณะการเจาะก็จะประมาณนี้ครับต่อมาก็จะทำการขัดนะครับในส่วนนี้นะครับผมก็จะใช้เครื่องขัดกระดาษทรายแบบไร้สายครับก็จะเป็นรุ่น จี เอส เอส สิบแปด โวลต์ขีด แอล ไอ นะครับผมในส่วนของอัตราความเร็วรอบนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะครับในส่วนของน้ำหนักเครื่องรวมแบตเตอรี่นะครับก็จะอยู่ที่น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับในส่วนของเครื่องขัดเครื่องนี้นะครับก็จะเหมาะกับงาน ดี ไอ วาย และก็จะเหมาะกับพี่ๆช่างไม้นะครับที่สามารถใช้โดยที่แบบไม่มีสายมาลุงลังอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะลักษณะการขัดก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะไล่ขัดทั้งด้านข้างนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่ะลักษณะไม้นะครับก็จะได้สวยงามประมาณนี้เลยลักษณะการขัดที่เสร็จแล้วนะครับผมต่อมานะครับเมื่อเราทำการขัดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาใส่ที่แขวนแบบนี้เลยก็จะนำที่แขวนนะครับมาไล่ใส่เลยนะครับผมก็จะใส่ทั้งหมดสี่อันนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็จะไล่ขันไปเลยนะครับผมเราก็จะขันพอตึงๆพอนะครับเดี๋ยวมันจะหลวมนะครับผมอ่ะก็จะไล่ใส่มาแบบนี้เลยนะครับผมพอเวลาเราใส่แล้วนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่ามันขันไปกงหรือเปล่านะครับผมเพื่อที่จะให้ทั้งสี่ตัวนะครับได้เท่ากันทั้งหมดสี่อันเลยจะได้เออไม่น่าเกลียดนะครับผมอ่ะลักษณะการขันก็จะประมาณนี้เลยครับอ่ะลักษณะงานที่ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวต่อมานะครับผมก็จะมาทำการทาเอ่อสีชโลน้ำมันครับสีน้ำมันที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นสีสูตรน้ำเนี่ยแหละครับผมก็จะเป็นสีแบบเคลือบด้านนะครับผมอ่ะก็จะไล่ทาทั้งหมดสีด้านเลยนะครับผม ลักษณะงานนะครับผมที่ทาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งนะครับผมในส่วนของการติดตั้งนะครับผมก็จะทำการเจาะรูแล้วก็ตีพุกเข้าไปแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็ทำการยึดน็อตแบบนี้เลยนะครับผมก็จะไล่ยิงสกรูไปทั้งหมดสามตัวเลยนะครับผมอ่ะลักษณะงานที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้ครับต่อมาก็จะเป็นการตอกหมุดนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวไม้นะครับผม ก็จะไล่ตีไปทั้งหมดห้าตัวเลยนะครับก็จะทำให้ชิ้นงานนะครับสวยขึ้นนะครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นการแขวนนะครับผมก็จะนำเอ่อหน้ากากเชื่อมมาแขวนแบบนี้เลยอันนี้เป็นลักษณะงานที่ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับลักษณะการจัดเรียงนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะวางตำแหน่งยังไงให้ชิ้นงานสวยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามด้วยครับ